เชฟคนเก่าคนสวยคนเดิมคนประจำตำแหน่งนี่แหละครับนี่แอลแล้วเด้อเจียวลืมผัว ทันทันโอ้สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยสวยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุขคนที่ไปตัดทรงผมมาใหม่ คือเป็นปึกซึกจังสีพี่น้อง พบกับอีกหนึ่งวันหยุดของนัดเนาะปลายเดือนงานเริ่มจะเบิดแล้วจะหยุด ก็สิมาหาแนวใส่เทียงแซ่บๆกันว่าที่ตำบักแตงกับหนึ่งปลานิ่นตอนนี้กำลังให้แม่ครัว เขาทำการจัดการกับปลานิ่นอยู่ครับเนาะแต่ปลานิ่นมาสี่โตว่าที่หนึ่งเดือนละสองโตสั่นซุ่งซึ่งมันเต็มพี่น้องซึ่งมันเต็มก็เลยว่าเป็นอย่างครับ ไปเบิ่งปลานิ่นเชฟคนเก่าคนสวยคนเดิมคนประจำตำแหน่งนี่แหละครับนี่
ขี้คร้านปานใดก็ได้เฮ็ด ทั้งเฮ็ดทั้งจ่ม
ทั้งเห็ดทั้งจมเห็นว่าขี้มือแซ่บ อ่ะว่าหลายใหญ่ห้างหยอกๆกันไปมวนๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการนิ่งปลานิ่นมือนี่หนึ่งสี่ตัวที่แรกเขาว่าสิบัง บ่เป็นบังบ่เป็นบังเฮ็ดเป็นตอนคุกคนๆว่าซั่นแต่ว่าบอกแม่ครัวบอกว่าบ่คือ
บ่งาม
เอาเป็นโตบ่งามว่าซั่นนี่
งาม
ได้ปลานิ่นมาสี่โตพี่น้องเอ้ยหนึ่งใส่เทียงอะแซ่บๆนี่แหละ ซึ่งมันเต็มเทินกันบ่ได้เอาเทื่อละสองโตเพิ่นว่า เพราะว่าเวลาตักขึ้นมานี่เนื้อมันจะติดกันแล้วมันจะยุ่ยออก ส่วนที่แซ่บที่สุดก็นี่ส่วนท้องมันนี่โตท่าโลนี่พี่น้องเอ้ยภาษาญี่ปุ่นเขาว่ามันจะออกติดไขมันแจ๊กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอีกส่วนหนึ่งก็มีผักดอกผักพี่น้อง บ้านข่อยนาหนาวเกิดหลายหลายเก็บขายกันอายุอายะอยู่แต่ตอนนี้มาอยู่กรุงเทพได้ซื้อกินมาอยู่อยุธยาเขาเว้ย กับผักกวางตุ้งอ่อนๆนี่แหละครับเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมซึ่งเตรียมยังแล้วพี่น้องชุดกงชุดเจ็ดเรียบร้อย ล่อน้ำเดือดจังหน่อย ใบตองห้อง ฮึบโอ้ย
เลือกกระโดด
อืมฮัดตายอยู่พี่น้องเลย ซึ่งก็ซึ่งน้อยต้องซึ่งวัดคุณละ อ้าว สองตัวอีกเทื่อนึงเอาสองตัวนี้ก่อนเนาะเออ ข้าวเครื่องใส่ หอมๆกันเลยทีเดียวแล้วครับมื้อนี้เนาะ เปลี่ยนแผนพี่น้อง ที่แรกว่าที่ตำบักแตงเขาบอกว่าโอ้เอาแค่หนึ่งปลาเนี่ยแล้วตำเจียวใส่กับลวกผักเอาว่าตอนนี้แรกที่หนึ่ง บ่เป็นหยัง ได้คือกันครับตำเจียวใส่ แต่ตอนนี้คือว่าที่การดังไฟเอาแบบรวบรัดขัวเอาครับหอมกระเทียม ครับ มะเขือเทศใส่น้ำกันขัวใส่กันครับ กระดาษมันหอมจังหน่อยแล้วว่าภาษาบ้านๆเท่านี้แหละครับเนาะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจักหน่อยพี่น้องสองเวอร์ชัน ซีฟู้ด กับเจียวยายรวยอะไรที่แซ่บกว่ากัน ปลามันก็ต้องกินกับซีฟู้ดแหล้วเนาะแต่ว่ายายรวยว่าจำกับเจียวก็คือมีลวกผักใส่น้ำเนาะว่าซั่นแซ่บแซ่บคือกันครับมักเป็นคนละแบบ เจียวลืมผัวพี่น้อง จำข้าจะจำแต่เจียวหลายว่าซั่นผัวไปเฮ็ดงานมาเจียวเบิดปะแซ่บ <laughs> สูตรใดเพิ่นผู้นี่ ใส่พริกขวาเอาข้านทางไฟข้านขวาเอาง่ายๆเลยว่าซั่นในมื้อนี้ฟ้าวหิวแห้งแล้วว่าซั่นที่เที่ยงว่าซั่น ตำใส่ข่าไป ตำมันแหลกๆจักหน่อย หลังจากนั้นก็นำปลาร้าผงชูรสลงเท่านั้นตัว ครับลวกผักทานกับซีฟู้ด เป็นเป็นเจ้าเจ้าสิเลือกจำมันใดนี่ระหว่างเจ้าลืมผัวกับซีฟู้ด <laughs> เออ กินกับหนึ่งปลานิ่นเท่าเนี่ย เอ้ยแซ่บทั้งสองอย่างครับครับคนพี่น้องเขียวปื้อๆอยู่มันจะแซ่บของเพิ่นอยู่นี่ล่ะ <laughs> นี่ลวกกะหล่ำ เพื่องยาเนี่ยบ่อยากเห็นช็อตเด็ด เงี้ยวรูดลาดอยู่ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บมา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 หน้ามันเดือดกว่าท่านนี่ละ แทมแทม อู้ มันกระสุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยหนึ่งใหม่ๆเนาะเอ้ย
ยิ้มหวานๆเลยแม่โอ้
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บมองแม่ขั้วนาบูนนี่แหละครับว่าได้แซ่บหมดอย่างนี้ครับมันสะใจได้ไส้นี่แหละครับ <laughs> เอาเว้ยเอา แซ่บแซ่บ พีอาร์ไม่คว้าจัดเองช่งเองพี่น้องเอ้ย
ไปรอนี่ไงวันนี้ยายบอกว่ามานี่
กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับผม ยุ่งยุ่งยากยากยุ่งยุ่งยากยาก ชิมหนึ่งปลาแซ่บๆเบิ่งกันนะเอ้ยลองชิมมึงหน่อย อืม
กินไหม
อดใจบ่ไหวละอดใจบ่ไหวละคอยอดใจบ่ไหวละ
อยู่โรงแรม เขาถึงนัดมาเอาเฮาไง
อืม เบิ่งพี่น้องชิมกันน้ำจิ้มนิดหน่อย
อันนี้น้ำพริกนุ่มนี่นี่ที่ซื้อมา
หืม เอ้า
แจ่วเฮา
บ่ อืมป่ามันใหม่มันหวานเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวเที่ยงแซ่บๆน้ำกัน
เขากินข้าวเช้ากัน
อืมข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง อืม ม่วนใส่ผักต้ม
บ่เศร้าเด้อ แซ่บ
มามามาพี่น้องมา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  กินข้าวแดง <laughs> กินข้าวแล้วจังไปใหม่เนาะเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเขาสิไปซักไปอย่างเขาอยากน้ำเวียกน้ำ ซ่ากันอยู่ สรุป คลิปหนึ่งปลานิ่นมือนี้กับสูตร ลาวล้านเปอร์เซ็นต์ก็ฝากไว้สำนีเนาะครับเนาะสวัสดีครับ